สวัสดีครับ เข้ามาสู่ช่องสวนพอดีกินพิณภูมิ วันนี้วันที่ 15 กันยา 67 นะครับพายุ ซางิเพิ่งผ่านไปครับ ก็ ทำให้เวียดนามลาวพม่ารวมถึงไทยทางภาคเหนือก็ น้ำท่วมกันคนเสียชีวิตเยอะเหมือนกันนะครับ ก็มาอัปเดตการปลูกหมากหลังจากปลูกช่วงเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ได้ 5 เดือนนะครับ แล้วก็ตัดหญ้ามาแล้วก็กองไว้ นะครับกองก็ได้ถึงเวลามาใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างปุ๋ยที่เราใส่ได้2 สัปดาห์นะครับลำต้นก็ เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ ต้นก็ใหญ่ขึ้น นะครับ แล้วก็วันนี้ให้ยายมาช่วยนะครับ มีประมาณ100ประมาณ200ต้นนะครับเดี๋ยวคอยดูว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็บันทึกเป็นความทรงจำไว้นะครับ สวนรกมากนะครับ เพราะว่า ไม่ได้มาจัดยาเลยครับผมมะพร้าว3 ปีแล้วยังไม่โตเท่าไหร่ครับ นะครับ ก็ ค่อยๆใช้เวลาไปเรื่อยๆนะครับ เจ้าของสวนไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่